สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 26 ธันวาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคุณเอกนะครับที่สูญเสียคุณแม่แล้วก็ภรรยานะครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าต้องเท้าความไปตั้งแต่รุ่นของคุณแม่คุณเอกนะครับ คุณแม่คุณเอกอ่ะแกมีน้องชื่อคุณยศ แล้วก็มันจะมีการแบ่งสมบัติเป็นเรื่องของที่ดินนะครับสมมติที่ดินมีประมาณ 5 ส่วนนะครับ ทางคุณแม่คุณเอกอ่ะยกให้น้องชายชื่อคุณยศเนี่ย3ส่วน และของแกเอาแค่2ส่วน และแกก็ไปซื้อที่เพิ่มของแกเอง ด้วยการกู้เงินซื้อที่ติดกันเพิ่มไปนะครับ แกก็เลยเหมือนกับมีที่เยอะกว่า วันเวลาผ่านไป คุณแม่คุณเอก มีคุณเอก มีลูก ทางคุณยศก็แต่งงานมีลูกนะครับ คุณเอกก็ เหมือนกับวันหนึ่งแกจะสร้างรั้วขึ้นมาเพื่อจะกั้น2บ้าน ทางคุณยศมาเห็นแกก็ไม่ยอมประมาณว่าเนี่ยสร้างรั้วมากินที่เขตบ้านมากินที่ของฝั่งคุณยศอะไรเงี้ย มันก็เลยมีคลิปของการทะเลาะกันระหว่างคุณยศกับแม่คุณเอกประมาณว่า ทางแม่คุณเอกก็อธิบายว่าตอนให้ที่อ่ะก็แบ่งเยอะกว่าแล้วไง อันเนี้ยมันทำรั้วมันแค่นิดเดียวจะอะไรนักหนา ทางนั้นก็บอกแบ่งเท่ากันที่ไหนเยอะกว่าที่ไหนก็เนี่ย ที่ก็เห็นอยู่ว่าแม่คุณเอกได้ที่เยอะกว่าคุณแม่คุณเอกบอกก็เนี่ยไอ้ที่มันเยอะกว่าเนี่ยเพราะไปซื้อเองจ่ายกันผ่อนกับแบงก์เองอะไรเงี้ยไม่ได้เกี่ยวกับสมบัติครอบครัวประมาณนั้นนะครับแต่คณะคุณเอกแกก็ ยังยืนยันว่าจะเหมือนกับ ก็วัดตรงแล้วอะไรเงี้ยยอมเสียเปรียบด้วยซ้ำไปแกก็จะสร้างรั้วต่อจนถึงวันที่เกิดเหตุคือวันที่25นะครับคุณเอกอ่ะแก แต่งงานนะครับมีภรรยาแล้วก็มีลูกคนโต7ขวบคนเล็กขวบครึ่งนะครับแล้วคราวนี้แกกำลังจะออกไปรับ ลูกคนโตที่โรงเรียนก็คือไปกับภรรยากับลูกขวบครึ่งเนี่ยนะครับและระหว่างออกจากบ้านเนี่ยทางคุณยศเนี่ยแกก็มีครอบครัวมีภรรยาแล้วก็มีลูกชื่อคุณแบงค์กับคุณยุ้ย ระหว่างออกจากบ้านเนี่ยคุณแบงค์ก็มาขวางรถคุณเอกบอกว่าเนี่ยเบิ้ลเครื่องใส่ทำไมหาเรื่องหรออะไรเงี้ยประมาณนั้น คุณเอกแกก็ลงไปคุยด้วยประมาณว่า ไม่ได้เบิ้ลเครื่องไม่ได้อะไรเลยแล้วคราวนี้คุณยศทั้งบ้านก็มาแล้วครับคุณยศคุณยุ้ยภรรยาของคุณยศก็มาอะไรเงี้ยประมาณว่า ทางคุณยศแกก็ท้าว่าเฮ้ยแน่จริงต่อยกับลูกกูเลยอะไรเงี้ยตัวต่อตัวประมาณนั้นคุณเอกก็ โมโหอะไรเงี้ยก็เลยลงไปต่อยกันแล้วระหว่างที่ต่อยกันเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ใช่1ต่อ1เพราะว่าเหมือนกับคุณเอกอะ ต่อยคุณแบงค์ เหนือกว่าอะไรเงี้ยประมาณนั้นไปมาคือทั้งคุณยศคุณยุ้ย แล้วก็ตัวภรรยาคุณยศเนี่ยก็เหมือนมาช่วยลุมพอช่วยลุมปุ๊บ แม่คุณเอกแกก็เห็นว่าลูกโดนลุมแกก็ไปช่วยลูกแกแล้วพอระหว่างที่แบบชุลมุนกันมันก็ยังมีการต่อยกันต่อแล้วว่าคุณเอกคุณแบงค์คุณยศแกก็ไปหยิบปืนมา แล้วก็ทางคุณยุ้ยที่เป็นลูกสาวก็ไปล็อกตัวแม่คุณเอกไว้ แล้วก็ เลยทำให้คุณแม่คุณเอกโดนยิงไป2นัดแล้วก็ล้มไปนะครับคุณเอกพอเห็น คุณแม่โดนยิงปุ๊บก็ ต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็ไปขอหลบที่ เพื่อนแถวบ้านแถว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 นั้นอะไรเงี้ยทางพลเมืองดีเขาแบบเอ้ยขึ้นไปซ่อนบนบ้านเลยเดี๋ยวแบบมาเจอแล้วเดี๋ยวมันแบบโดนยิงแน่ๆอะไรเงี้ย แล้วทางภรรยาคุณเอกซึ่ง ก็เลยแบบที่อยู่ในรถกับลูกแกก็เลยขับรถหนีระหว่างที่ขับรถหนีรถดันไปติดหล่มก็คือล้อไปติดหล่มนะครับทำให้หนีไม่ได้แกก็อยู่ในรถกับลูก แล้วคราวนี้ ที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับคือ ตั้งแต่เริ่มแบบทะเลาะกันตอนต่อยกันอะไรเนี่ยทางภรรยาคุณเอกแกถ่าย คลิปมือถือแกไว้หมดก็คือมีหลักฐานอยู่ในมือถือแกซึ่งคุณเอกแกก็ไม่รู้ว่าภรรยาแกถ่ายไว้ จนกระทั่งพอรถติดหล่มปุ๊บทางคุณยศแต่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามหาคุณเอกเนี่ย ไปเจอรถคุณภรรยาคุณเอกที่แบบติดหล่มอยู่ คราวนี้มันก็มีพยานที่เป็นแบบ ชาวบ้านแถวนั้นนะครับบอกว่า ได้ยินว่าทางฝั่งครอบครัวของคุณยศพูดว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วซึ่งมันก็ตีความได้ว่า ไหนๆเหมือนกับมีเรื่องขนาดนี้แล้วยิงแม่คุณเอกล้มไปแล้ว คุณเอกหนีไปอยู่เนี่ยแล้วก็ตั้งใจจะฆ่ากันขนาดเนี้ย ก็ ทั้งรายการ ก็เดากันได้ว่าเหมือนกับว่าผมว่าทุกคนฟังก็เดากันได้เหมือนว่าก็จัดการไปเลยทางยิงแบบยิงภรรยาคุณเอกไปเลยอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับก็เลยเกิดเสียงปืนอีก3นัดคราวนี้พอเกิดเสียงปืน3นัดคุณเอกก็ตกใจแล้วว่าแบบอ้าว ก็ต้องเป็นภรรยากับลูกกันแล้วอะไรเงี้ยแกก็เลยแบบ ออกจากบ้านที่ซ่อนเงี้ยเพื่อจะไปหาภรรยาแล้วก็ไปเจอว่ากระจกรถแตกนะครับแล้วก็เปิดประตูอ๋อไม่กระจกไม่แตกคุณเอกก็แบบทุบกระจกจนแตกแล้วก็เปิดออกมาก็คือพบว่าภรรยา เสียชีวิตแล้วนะครับส่วนลูกก็นั่งร้องไห้อยู่ที่พื้นรถนะครับแล้วก็แบบ เลือดสาดอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่แบบ สะเทือนใจที่สุดนะครับผมว่าทั้งรายการแหละแล้วก็ มันคุณเอกถึงเพิ่งมารู้ว่ามันมีคลิปของภรรยาถ่ายหลังจากเรื่องทั้งหมดแบบจบไปแล้วว่าเหมือนว่าคลิปแรกก็คือคลิปของที่เหตุการณ์ทะเลาะนะครับส่วนคลิปที่2คือคลิปบอกลาของภรรยาคือเหมือนแกอัดคลิปแกรู้แล้วว่าแกไม่ไหว ก็เหมือนกับว่า รักคุณเอกนะรักลูกนะฝากดูแลลูกด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่แบบก็เนี่ยคือคลิปนี้ที่แบบทำทั้งรายการอึ้งกันไปหมดนะครับความโหดเหี้ยมของคุณยศก็คือเหมือนกับ ถ้าตามหลักนะครับผมมาสมมติขับรถฝั่งขวาใช่ไหมครับพอยิงอ่ะในความเป็นจริงการยิงอ่ะมันก็จะต้องโดนไหล่ขวาอะไรเงี้ยแต่แบบว่า ศพภรรยาของคุณเอกอ่ะเหมือนกับแกเบี่ยงตัวมาเพื่อจะบังลูกแกดังนั้นกระสุนมันก็เลยจะเข้าฝั่งซ้ายของแกอะไรเงี้ยก็คือ โดนไป3นัดแล้วก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็เนี้ย ก็มีการแจ้งความทางตำรวจก็ จับตัว คุณยศกับคุณแบงค์ไปคุณยศเนี่ยโดนเรื่องแบบฆ่าแน่ๆเพราะมีปืนใช่ไหมครับส่วนคุณแบงค์นี่ก็แบบว่าโดนเรื่องทะเลาะวิวาทแต่สิ่งที่ น่ากังวลใจก็คือเหมือนกับคุณแบงค์ได้รับการปล่อยตัวออกมาเพราะเหมือนเขาไม่ใช่คนจริงอะไรเงี้ยแต่ ท่านรองแต้มนะครับแล้วก็ทนายสายหยุดที่มาร่วมรายการนะก็คือเหมือนกับเห็นคลิปหลักฐานทุกอย่างแล้วก็คือเหมือนกับว่า ตามหลักแล้วอันเนี้ยมันคือสมรู้ร่วมคิดกันทั้งบ้านเพราะมันมีแบบ พลเมืองดีที่แบบทางภรรยาของคุณยศอ่ะ เขาเอาลูกปืนไปอวดแล้วว่าเนี่ยจะสั่งลูกปืนมาแล้วนะเดี๋ยวจะจัดการบ้านนี้อะไรเงี้ยป่ะมันเหมือนมันมีการไตร่ตรองและการวางแผนมันคือเหมือนกับว่าศีลเสมอกันทั้งบ้านไม่มีใครห้ามใครอะไรเงี้ยทั้งที่แบบ เป็นแบบญาติพี่น้องร่วมสายเลือดกันจนมาถึงแบบความสูญเสียนี้นะครับก็เลยแบบว่า มีการติดต่อทาง ผู้กำกับในเขตที่เกี่ยวข้องนะครับว่าแบบว่าเนี่ยหลักฐานมันชัดขนาดเนี้ย มันต้องแบบรวบตัวไปทั้งบ้านแล้วไม่ใช่เฉพาะแค่แบบคุณยศคนเดียวอะไรเงี้ยทางลูกสาว ทางภรรยาคุณยศลูกชายเนี่ยต้องโดนไปหมดเพราะเหมือนเขาว่าตอนนี้ กลายเป็นว่าคุณเอกที่สูญเสียทั้ง แม่แล้วก็ภรรยาเนี่ยอยู่บ้านไม่ได้นะครับเพราะห่วงเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็ทางพลเมืองดีที่ช่วยแล้วก็เป็นพยานในเหตุการณ์ก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยเหมือนกันดังนั้น มันก็จะมีเรื่องของการแบบ ทางเจ้าหน้าที่ที่แบบดูแลเรื่องนี้เรื่อง คุ้มครองพยานนะครับก็แบบก็รับปากว่าเดี๋ยวจะจัดการช่วยเหลืออะไรอย่างนี้นะครับก็เหมือนกับว่า คนดีกลายเป็นว่าคนดีต้องหนีแต่คนที่ก่อเรื่องอ่ะอยู่บ้านกันต่อได้มันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะครับก็เลยบอกว่าจะต้องมีการประสานการแล้วก็แจ้งข้อหาตามที่แจ้งไปนะครับก็ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวคุณเอกด้วยนะครับแล้วก็ หวังว่าจะเป็นแบบอุทาหรณ์ของการแบบ ถ้ามีเหตุการณ์ของความรุนแรงมันความรุนแรงมันไม่ได้ช่วยอะไรแล้วก็ ถ้าเป็นแบบคนในครอบครัวเดียวกันมันต้องเห็นปลายทางมันต้องห้ามกันนะว่าแบบ ทะเลาะวิวาทก่อเหตุถึงขั้นฆ่าแกล้งกันอย่างเงี้ยยังไงมันก็ต้องติดคุกหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่ควรจะแบบ เชียร์กันแห่กันส่งเสริมกันในทางที่ผิดอะไรเงี้ยนะครับก็ถ้าใครมีรายการอะไร มีข่าวอะไรอยากให้สรุปก็ inbox หรือส่งข้อความมาบอกกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ